มันจะกินได้เหรอ
กินสิ
ท่านเศรษฐี
โธ่
ผักบุ้งปลาลำจำต้องกินจำต้องกิน มันเข้าไป
อะไรวะน่ะ
เพราะความหิว จับใจ ให้แพง
แค่นี้ทำเป็นกินไม่ได้ ข้ายังมึงกินไม่ได้แฮะ เฮ้ย อะไรมาอะไร
ไม่รู้
หกหมด
มึงจะทำอะไร ฮะ
ไอ้ผง ผักบุ้งปลาลำที่มึงเห็น ท่านเศรษฐี จะให้กูไว้แผนกินวะ
ท่านเศรษฐี จะเอาผักบุ้งบนลำให้มึงกินอย่างนั้นเหรอ งั้นมึงรอกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
ไอ้ผง เข้าบ้านกูได้ไง
สวัสดีครับท่านเศรษฐี
หวัดดี
ท่านเศรษฐีเอาผักบุ้งบนลำให้ไอ้แผนกิน
เออ
แล้วมันกินไหม
มันไม่กินว่ะ
มันไม่กิน
โอ้มันยิง
มันยิงอะดิ
อ๋อแค่นี้กินไม่ได้
ยโสนะ ผักบุ้งบนลำแค่นี้ก็กินไม่ได้เลือกกินแต่ของดีๆที่มึงอะหมูอย่างนั้นเป็ดอย่างนั้นไก่อย่างนั้น ถึงได้จนไม่มีจะยัดหานี่ไงล่ะ ถึงไม่มีเงินจะใช้ท่านเศรษฐีเขา มึงดูอย่างท่านเศรษฐีเขาเนี่ย ที่เขารวยมีหน้ามีตามีเงินมีทองได้เนี่ย คนพ่อคนแม่เขายัดหาอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
ใช่ที่ไหนล่ะมึงก็พูดส่ง คนพ่อคนแม่เศรษฐีอ่ะเขาไม่ได้กินลำ คนพ่อคนแม่เศรษฐีก็กินขี้
พวกใครฮะ
ตีอ่ะ
พวกใคร
ตีแล้ว บาย
ไอ้ผง
ครับ
มึงเสือกอะไรด้วย
เออคือ
มึงมาเป็นอะไรกับกูด้วย
คือว่าผมจะมาหาไอ้แผนเรื่องศพแม่นะครับไม่รู้ว่าจะฝังหรือจะเผาดีอะครับ
จะฟังจะเผาจะตายยังไงก็เรื่องของมันมันเกี่ยวอะไรด้วย
ผมขอเวลาห้านาทีครับ
ขอเวลาห้านาที
หาคุยกับมันเรื่องศพแม่หน่อยฮะ
เอาได้กูให้มึงสามนาทีรีบคุยซะให้เสร็จ
ครับ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วลุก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  เร็วเร็ว
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ถามเป็นไรอะ
ท่านเศรษฐีเนี่ย เขายิงกูให้แผนนะสิ
ทำเป็นกินไม่ได้
มันยิง
ไอ้แผน
มีอะไรเว้ยพง
มึงฟังกูนะเพื่อน ตั้งแต่มึงย่างก้าวเข้ามาในบ้านท่านเศรษฐี ไม่กี่วัน ไม่กี่ชั่วโมง เขาก็ให้มึงกินผักบุ้งบนลำแล้ว ถ้ามึงอยู่ต่อๆไปเนี่ย ท่านเศรษฐีเนี่ยคงทรมานมึงถึงตายแน่ ศพแม่มึง นอนอยู่บนว่าน ไม่รู้จะฝังหรือจะเผา
คุยอะไรนานจังวะ
เกสรเมียมึง
เออปล่อยมันเถอะสงสารมัน
นั่งร้องไห้อยู่ข้างๆศพแม่ เพื่อรอมึงกลับบ้าน หนีสิวะเพื่อน มึงอยู่มึงก็ตาย
มันจะเกินเวลาแล้วนะ
มึงหนีมึงก็ตาย
เออแป๊บเดียว
แต่เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย
นี่เยอะ
ยอมตายเพื่อผู้มีพระคุณมันเป็นเกียรติของลูกผู้ชายเว้ย
เอามาพี่เอามาพี่แก
ศพแม่
ตีเขาจังเลย
อยู่ที่บ้าน ยังไม่ได้เผา
นานจังวะเออ
เกสรเมียรัก นั่งร้องไห้อยู่ข้างๆศพแม่ เพื่อรอกูให้แผนกลับบ้าน กูอยู่ก็ตาย กูหนีกูก็ตาย
อะไร
แต่เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย ตายเพื่อผู้มีพระคุณ
ให้มันศึกษากันมั่ง
มันเป็นเกียรติของลูกผู้ชาย
มันนานแล้วนะ
คิดดีๆเว้ย
ไอ้พง หนีสิวะเพื่อน
เฮ้ยเกินเวลาแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้พานไอ้พาน
อะไร อะไรนะเอาแกเอาเอามองไม่เห็นตามจะตาม
ไปไปไอ้พัน
ไอ้แผนนี้ไป
จับตัวมาให้ได้
เอาเลยดิ
ไป
เอายังไงมาดิ
จะอยู่ไหมตายเลย
เฮ้ยหยุด หยุด
ตำรวจมา
ทุกคนอยู่ในความสงบ เรานำเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เฮ้ยไอ้แผนเราเป็นคนจนเราต้องพึ่งเจ้าหน้าที่เดี๋ยวมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูเข้าไปแจ้งความเอง
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่
เฮ้ย มาทำอะไร
วันนี้ครับเออผมผมมาแจ้งมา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 แจ้ง
มาทำอะไร มาทำอะไร
มาแจ้งความครับ
แจ้งความอะไร
เรื่องเรื่อง
เรื่องอะไร
เรื่องผู้หมวดนายผู้กองผู้กองนายทหารนานมาด้วย
มึงเวลาหน้าสิวหน้าขวานพูดไร้สาระมาทำอะไร
เออผม
จะแจ้งก็แจ้งมาถ้าไม่แจ้งก็ออกไป
โอ้โห ดุเจี๊ยบผายเลย
เอาไงเนี่ย
ตกตกใจหมด
หน้าตาคล้ายใครวะ
ไม่ยอมฟังเลย
แกรู้จักเปล่า
อ้าวโอ้ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ
รู้จักเว้ย
ใครเนี่ย
โอ้โห
พระโถ แหมแกก็ทักส่งข้านึกว่ารู้จัก
กูไม่คุ้นคุ้นหน้าว่ะ
ไม่รู้จักก็ออกมาคนรู้จักเขาทักนี่ดูคนรู้จักเขาทักนี่ ว่ายังไงละทิศนึก
นึกอะไรวะ
นึกไม่
ทิศนึกบ้านมึง
ทำไมอ่ะ
เขาจะไหนเล่า
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
แกไม่คาตบมุกเลยนี่หว่าเนี่ยเล่นดักหน้าเลยอ่ะ
นี่
มันจะเล่นนึกไม่ออก
นี่ใช่ขุนคลังเพชรใช่ไหมนี่
อยู่ไม่ได้นานเนี่ยเรื่องพวกเราเนี่ย
ข้าพเจ้า ออกพญาเดชา
คุณคังเพชรรู้จักแล้วด้วย
ออกพญาเดชาเอง
โอ้ ท่านออกพญาเดชา
ใช่
โอ้นี่เจอท่านก็ดีแล้วนะ
รู้จักเหรอ
นี่ไม่ได้เจอท่านตั้งนานเลยนะนี่เจอท่านก็ดีแล้วช่วยเราทีเถอะ
กันด้วย มีเรื่องอะไร
นะ ในเวลานี้มีเรื่องเดือดร้อนนะโน่นโน่นโน่นไอ้คนตัวเล็กๆโน่นนะ
ทำไม
มันเป็นทาสในบ้านฉันนะแม่มันเป็นหนี้ฉันแล้วแม่มันไม่มีเงินใช้ฉัน ฉันเลยนำตัวมันมาเป็นทาสนี่พอทำงานไม่ทันไรนะมักใหญ่ไฟสูงโน่นโน่นโน่นพาไอ้คนนู้นนะ เป็นไงให้ไอ้คนสูงสูงนี่มาขโมยบ้านกับมันจะทำยังไงได้จะทำยังไงได้ฮะช่วยฉันทีเถอะนะ
อ่ะอ่ะใจเย็นก่อนเดี๋ยวฉันจะช่วยฉันจะจัดการให้นะ
ไอ้แผนแต่ทีใส่ร้ายเรา เอางี้เดี๋ยวมึงอยู่งี้เดี๋ยวกูเข้าไปปฏิเสธเอง
วันนี้ครับ
เฮ้ยอะไร
คือคือคือผมว่า คือว่าท่านเศรษฐีเนี่ยใส่ร้ายผมครับ
มามาทำอะไร ใส่ร้ายว่าอะไร
หาหาว่าผมเนี่ยเป็นโจรขึ้นปล้นบ้าน
เออ แล้วเป็นความจริงหรือเปล่า
ผมขอปฏิเสธครับ
ปฏิเสธว่าอะไรวะ
ปฏิเสธว่าเป็นความจริงทั้งหมดครับ
อ้าวถ้างั้นแล้วก็มึงก็ต้องติดคุกสิวะ
อาติคูเรื่องอะไรเนี่ย
ก็มึงรับสารภาพมาแล้วอะ
รับสารภาพยังไงแล้วก็ปฏิเสธเห็นเห็นเนี่ย
ปฏิเสธว่าอะไร
ปฏิเสธว่าเป็นความจริงทั้งหมด
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่ารับสารภาพ
โอ้โห
ไอ้พงษ์
เขารู้จักกันเนี่ย
นี่ แกน่ะพูดไม่ถูกพูดไม่รู้เรื่องนี่ฉันพูดเอง
เพื่อนกันเนี่ยเข้าข้างกัน
มึงจะฟ้องว่าไงวะ
สวัสดีครับท่านเจ้าหน้าที่
ไม่รู้ แกอย่าเพิ่งร้อนตัว
ไหว้พระเถอะไอ้หนุ่ม
เออ
เป็นความจริงหรือเปล่า
คือว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คือว่าแม่ผมน่ะ ติดหนี้ท่านเศรษฐีเขาไว้รวมทั้งต้นทั้งดอกนะเป็นหกช่าง พอดีว่าท่านเศรษฐีท่านน่ะมาทวงหนี้แม่ผมท่านน่ะก็ตายพอดี ผมน่ะก็เลยไม่มีตังค์ใช้หนี้ท่านเศรษฐีเขาท่านเศรษฐีเขาไม่ยอม ท่านน่ะ เลยจับผมไปเป็นทาสในบ้าน พอผมไปเป็นทาสในบ้าน ก็ให้ผมกินแต่ผักบุ้งปวนลำผมกับเพื่อนก็เลยตัดสินใจหนีมาครับท่านเจ้าหน้าที่
มันฟ้องหมดเลย
เออ
จริงครับท่านไม่งั้นผมไม่กล้าปฏิเสธหรอกฮะ
มันให้ความเท็จ
มึงนั่นปากพาซอยแท้ๆเลยเออไอ้หนุ่มแล้วขาไปโดนอะไรมานะฮะ
อ๋อพอดีว่าท่านเศรษฐีน่ะใช้ลูกน้องเขายิงผมครับ
ไม่เกี่ยวข้านะ
ไอ้พัน มึงยิงมาใช่ไหมไง
โอ้ย
แกจ้างจริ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 งครับเนี่ย
เห็นหน้าเจ้าครั้งแรก ก็เกิดความสงสารเอางี้แล้วกัน เป็นหนี้เขาอยู่เท่าไหร่
รวมทั้งต้นทั้งดอกเป็นหกช่างครับ
หกช่าง เดี๋ยวเราจะถ่ายตัวเจ้าสองคนออกจากกลายเป็นทาสก็แล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ไว้ครับ
มันคุยกันอะไรกันวะฮะ
เออ
มันจะฟ้องอะไรหรือเปล่าไม่รู้
เห็นไหม
ท่านเศรษฐี ไอ้หนุ่มสองคนนี้เป็นหนี้ท่านเท่าไหร่ฉันจะถ่ายตัวแทนให้
โอ้จะถ่ายตัวแทนมัน
ใช่
อ้าวได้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 ไอ้แม่มันเป็นหนี้ฉันอยู่หกช่าง
หกช่างอ่ะเดี๋ยวฉันจะจ่ายตังค์ให้เอาต้นบัญชีมาคิดตังค์เลย
โอ้จริงๆนะท่าน
เออ
โอ้นั่นนั่นรอตรงนี้นะเดี๋ยวให้ต้นบัญชีมาคิดให้
อืม
ขอบคุณ
ไอ้พัน
ไม่ต้องกลัวไม่กลัวฉันจัดการ
มากครับ
เราได้
ท่านเจ้า
ให้
เงินแล้วนะ
หน้าที่
ขอบคุณมากครับ
มีคนมาใช้หนี้แทนมันนะ
จะมาถ่ายตัวแทนมัน
เออของเรามีเท่าไหร่
ทั้งต้นทั้งดอกนี่มันหกช่าง
หกช่างนะเดี๋ยวทำมันเผลอโกงแม่งซะยี่สิบ <laughs> ไป
กองยี่สิบเองเหรออ่าเดี๋ยวข้าจัดการเอง
อ้าว
สวัสดีครับเจ้าที่
ไหว้พระเถอะ
ครับ
เป็นเงินเท่าไหร่กันแล้ว
คือแม่ของแผนเนี่ยติดเงินทั้งหมดเลยหกช่าง
เออ
ช่างหนึ่งเนี่ยมีแปดสิบบาทใช่ไหมล่ะแล้วก็เอาแปดเนี่ยไปคูณหกถูกไหมครับ
เออ อืมใช่
ก็แปดหนึ่งแปด
อืม
แปดสองสิบหก
อืม
แปดสามสิบสอง แป ดสี่ ยี่สิบเอ็ด แปดห้า สามสิบหก แปดหก สิบสอง รวมตังแล้วเป็นร้อยยี่สิบบาทครับ
แน่ใจนะ
แน่นอนครับ
ไม่ไม่ผิดพลาดนะ
ไม่ผิดพลาดครับผมเงินมาสูงครับ
ท่านครับ มันโกงนะ
มันโกงเหรอ
ฮะ
กองอะไร
เงิน เงินทั้งหมดหกช่าง
กองอะไร
เงินทั้งหมดหกช่างยังไหมล่ะ
เออ
ช่างหนึ่งมีแปดสิบบาท
ถูกต้อง
มึงนับได้ตั้งร้อยยี่สิบเลย
ก็เงินเห็นเห็นเนี่ย
อะไรของมึงล่ะกูนับไปฟังเอาไหมกูนับไป
อันนับนะอันนั้นมึงนับมึงนับ
จะท่องมาตราเงินไทยให้ฟัง
เออ
สี่สลึงไม่หนึ่งบาทสี่บาทเป็นหนึ่งตำลึงยี่สิบตำลึงเนี่ยเป็นหนึ่งช่างช่างหนึ่งมีแปดสิบบาท
เออเออ
ถูกต้อง
อ่ะเงินทั้งหมดหกช่างก็แปดไปคูณหกแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดรวมเป็นเงินทั้งหมดสี่บาทแปดสิบครับ
ใช่ โอ้โหกูต้องขอบใจมึงเลย
เอ้ย ผิดทั้งสองคนเลย
อ่ะ
ความจริงแล้วน่ะ มันทั้งหมดหกช่างใช่ไหม
หกช่าง
ช่างหนึ่งมีแปดสิบบาทครับเราก็แปดไปคูณกับหก
ใช่
อืม
แปดหกสี่สิบแปดรวมเป็นเงินทั้งหมดแล้วสี่ร้อยแปดสิบบาท
แหมลืมหลักร้อยเสียได้
เจ้าที่นี่เก่งนะ
เอ้า
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ
เออนับมานับมา
อ่ารับตังค์รับตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาตังค์เลยก็แล้วกันนะ
ครับครับ
อ่าอ่า ตังค์มันล้วงลึกซะหน่อย
โอ้โห ท่านเจ้าที่
ทำไมอ่ะ
โอ้วันหนึ่งนี่พกตังค์เป็นปึ้งขนาดนี้เลยไงเนี่ย
โอ้ย นี่ไม่ได้เตรียมตัวมา
ไม่ได้เตรียมตัวมาอ่ะแล้วมาทำไมไม่ได้เตรียมตัวมา
เออ ก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อโอเลี้ยงกิน
โอ้โหท่านเจ้าที่
กินหมดเนี่ย
ถ้าเกิดซื้อโอเลี้ยงกินหมดนี่นะขี้ดำปิดเลยนะ
เออ เอา รับตังค์เลยก็แล้วกัน
อ่ะมามา
ถุงเดียวก็ดำพอแล้ว
เออสี่ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อย
โอ้โหหนึ่งร้อย โหใบแดงด้วย
มามามา
เงินมันร้อน
สองร้อย
เศรษฐีจะกลับบ้านแล้ว
สองร้อยโอ้โหสองร้อย
สองร้อย
สองร้อย
เร็วเร็ว
สองร้อยไง
เอาสามร้อย
สามร้อย สามร้อยสามร้อย
สามร้อย
สามร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อย ท่านเจ้าที่ครับ
ทำไม
ทำไมแบงค์มันเปลี่ยนสีอ่ะ
อ้าวนี่มันเป็นแบงค์ร้อยออกใหม่จากในเมืองยังไม่ได้กำหนดใช้
อ๋อนี่ออกใหม่แล้วเนี่ย
เออ
วันนี้กูไปอยู่มาไหนมาวะเนี่ย
เร็ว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 เออ
อ่าสี่ร้อย
อันนี้ ไม่ต้องทอนให้ติป
ไอ้ติ๊บอีกโอ้ยหาแล้วจับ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 หนึ่งสองสามสี่
เออ
ไอ้นั่นเผลอขมิบซะหน่อย
หนึ่ง สอง สามสี่เฮ้ย เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไม
ท่าน เงินไม่พอ
ทำไมอ่ะ
เงินขาดมีแค่สี่ร้อยเองหายไปไหน
เอ้ย ให้ไปแล้วหมดแล้ว
ได้เงินไม่ครบไงเศรษฐี
อีกแปดสิบบาทหายไปไหน
เศรษฐี ได้เงินไม่ครบไง
ไม่ครบเลยมีแค่สี่ร้อยเนี่ย
ไม่ครบจริงๆอ่ะ
เออว่าหายไปไหน
ก็ จะครบได้ยังไงล่ะก็หมาคาบไปแดกแล้วนี่ <laughs> นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วไง
เฮ้ยพัน
เงินร้อนไม่รู้จะเก็บที่ไหนเลยแก เงินร้อนนี่ เขาหลังมาใช้ศัพท์ให้มันถูกด้วยเวลาไปเอาตังค์จากคน จากเจ้าของเข้ามาเนี่ยโดยที่เขาไม่รู้ตัวเนี่ย เขาเรียกมิบ ไม่ใช่ขมิบ เข้าใจไว้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มิบใช่ไหมไม่ใช่ขมิบ
อืม
และขมิบเนี่ยมันใช้ตอนไหนอ่ะ
<coughs> มันพูดยากนะ
ทำไมอ่ะ
ขมิบเนี่ย เอาไว้มึงเข้าห้องน้ำแล้วมึงก็พิจารณาดูเอาละกัน ว่ามันควรทำตอนไหน
ไหนตังกูอะ
เห็นไหมครับ ขนาดพวกมันเองอะ พวกเดียวกันน่ะ
อ๋อ
ยังยักยอกกันเองอะเออแค่นี้เป็นคนที่ใส่ใช้ไม่ได้เลย
ไม่เลย
เฮ้ย มึงจะทำอะไรเนี่ย
เอาจะจัดที่โค้งให้เข้าที่
มามามา โอ้โห โอ้โหขอบใจท่านมากนะเดี๋ยววันหน้าวันหลังเราก็มายืมกันใหม่ได้นะเออแผนถ้าอย่างนั้นเราหมดหนี้หมดสินกันแล้วนะเจอหน้าที่ไหนก็ทักทายกันบ้าง
ไป ไป
ไปแล้วนะโว้ย
ไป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 
โอ้วัดเลยนะ
โชคดีนะผมเจอที่ไหนทักกูด้วยนะเว้ยไม่ได้เป็นทาสแล้วนะเว้ยเพื่อนเออไปก่อนไปก่อน
เออ เออ
จะมีชื่อว่าอะไรกัน
อ๋อผมมีชื่อว่าแผนครับ
พ่อมีไหม
ไม่มีครับ
แม่ล่ะ
แม่ผมท่านก็เพิ่งตายครับ
และมีงานมีการทำหรือไม่
ผมยังไม่มีงานทำเลยครับ
ยังไม่มี ฉันเห็นหน้าเจ้าครั้งแรกก็นึกถูกชะตา ฉันก็เป็นพ่อม่ายไม่มีลูกไม่มีเมีย อยากจะได้เจ้าทั้งสองคนไปเป็นลูกบุญธรรมอยู่ที่ในเมืองจะไปกันหรือไม่
อยู่ในเมืองเหรอครับ
ไปในเมืองเว้ย
อืม
เฮ้ยไปดิ
เออ ไปก็ได้ครับ
ถ้าไปแล้วก็เตรียมตัวไปตั้งวันนี้เลยแล้วกัน
เออเดี๋ยวก่อนครับ พอดีว่าแม่ผมท่านก็เพิ่งตาย ผมน่ะขอเวลาไปทำศพแม่ผมก่อนได้ไหมครับและผมก็จะตามไปนะครับ
ได้สิ ถ้าเสร็จธุระ เดินเข้าทางในเมือง ฉันจะรอเจ้าอยู่ที่นั่น ขอให้โชคดีนะ
ผมไปก่อนนะครับ
เราไปเดินเข้าทางในเมืองกันเนาะ
มานึกถึง ชีวิต ก็สุดคิด กังขา ออกพยาง เดชา ให้ถูกชะตา เจ้าแผน ด้วยหนุ่ม บ้านสร้าง ดูหุ่น สำอางองอาจ กำลังเป็นหนุ่ม ได้ขนาด ดูฉลาดโลดแล่น ดูใบหน้า ช่างละไม้ ช่างเหมือนใคร คนหนึ่ง ชื่อสายใจ อะไรถึง เกิดเรื่องหึง หวงแหน แม่จากบ้าน ไม่บอก ก่อนนั้นเคยออก ติดตาม แม่สายใจ นิสัยงาม เห็นหน้าคงจำได้แม่น ช่างเหมือนสายใจ ไปทุกมุม เจ้าแผนหนุ่ม มาดแมน
ข้าพระเจ้าหัวหมู่แสนระวี เป็นคนที่มีโวหาร ชอบจีบสาวชาวบ้านน่าชื่นบานชอบเบ่ง
ผมชอบตะรุย คุยโต มันดูก็ ดูเก อยู่ในระบอบโถ มันก็เท่ ชอบเกเร ลงเล่น
มีที่เด็ด เผ็ดโลดเป็นหนุ่มโสด ก็หลู ชอบฉุยชายเจ้าชู้ชอบช่างแสนรู้แสนเก่ง รักนางข้าหลวงจ้วงจับรักสาวอังกาบตัวเต็ง
เออท่าน มองสีหน้าข้าก็รู้แล้ว
เรารณฤทธิ์ กับแสงอาทิตย์ รวมเป็นมิตรเหมาะเหม่ง ถ้าหากเจอหญิง งามงาม ต้องรีบจีบตามระเบียบ เราเหมือนขับรถ ไปทางเลียบ ไม่เคยเหยียบ คันเร่ง ถ้าเห็นหญิงงาม เข้าตามเชือด เราจีบแบบเลือดนักเลง
แหมท่านนี่แน่นอนนะ
เอาไม่ได้หรอกเราชอบแบบนักเลง
แต่นี่ดิ
ข้าพเจ้าหูหมูแสนลาวี ตอนนี้ รับราชการ อยู่กับองค์พระเจ้าเสือไทย และองค์พระเจ้าเสือไทยเนี่ยไม่มีพระมเหสี แต่มีนางข้าหลวงนับร้อย เออเพื่อนแสงอาทิตย์
ทำไม
ตอนเนี้ยเพื่อนรู้ไหม ว่าเราแสนลาวีเนี่ย แอบรักนางข้าหลวงอังกาบ ตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอกไม่รู้จะทำยังไงดี
คนเราเนี่ยนะโบราณเขาก็กล่าวไว้อยู่แล้วดักลอกก็ต้องมันกู้ ถ้าลิเจ้าชู้ก็ต้องมันเกี้ยวพระโถ
จริงพี่ขุน จริงอย่างที่ท่านแสงอาทิตย์ว่า นี่นะแต่ที่ข้อสำคัญเลยผมเนี่ยได้ข่าวมาสดสดร้อนๆเลยพี่
ได้ข่าวอะไรวะ
อะไรวะ
เขาว่ากันว่าบ้านของท่านออกพญาเดชามีหนุ่มบ้านนอกมาสองคนแต่ที่สำคัญเลยมันตรงนี้แหละเขาว่ามันหล่อมันหล่อ
ทำไม
เฮ้ย
เอ้า
อะไรนะ
มันหล่อ
ลอยแล้ววะ
หล่อดิพี่
อะไรวะ ยังมีคนหล่อกว่ากูอีกเหรอวะ
เออนั่นน่ะสิ
ไอ้เรื่องหล่อเนี่ยมันไม่สำคัญหรอก
ทำไม
โดยเฉพาะแม่นางข้าหลวงเนี่ยนะชอบไปบ้านออกพญาเดชาทุกวันเลย
ไปทำไม
อ่ะแต่ที่ข้อสำคัญเลยนะถ้าหากแม่นางข้าหลวงอังกาบ ที่พี่หมูเนี่ย ได้หลงรักแล้วแล้วก็ถ้าไปชอบไอ้ ดุมบ้านนอกสองคนเนี่ยนะ พี่เนี่ยอดยัดหาเลย
เฮ้ย พูดอย่างนั้นพี่ก็เสียใจแย่สิ
เอ้าก็มันเป็นความจริง
แล้วคิดยังไงพี่
ตอนนี้ มีไอ้หนุ่มบ้านนอก มาอยู่ท่านบ้านออกพญาเดชาสองคน และที่ข้อสำคัญมันหล่อด้วยเหรอวะ
มันรอมันรอพี่
ก็ดี ถ้าอย่างนั้นเราทั้งสามคน วันนี้ไปบ้านท่านออกพญาเดชาเลย จะไปดูว่าไอ้หนุ่มบ้านนอกเนี่ย มันจะหล่อจริงเลยวะแต่หากกูเจอมันแล้วก็ มันกับกูได้เห็นดีกันแน่
เอาไปก็ไปสิ
รีบไปเลยพี่
เราสามคน เดินทางเอ้ยเดินทางดังตั้งใจ บ้านออกพญาคือที่หมาย ไปด้วยกันไป
อย่าช้าเลยพี่รีบไป
ไม่มีใครทราบอังกาบสาว มาอยู่กับเจ้า เสือไทย มาสืบความลับ ภายใน ที่มีอะไร อยากรู้ ใช้ปัญญา หาทาง มาอยู่เป็นนางข้าหลวง ต้อง มาแต่ง ตัวลวง เป็นนางข้าหลวงงามรู้ รักษาเกียรติของสตรี ไม่ยอมให้มี ศัตรู
นี่อังกาบเป็นยังไงบ้างจ๊ะ สบายดีจ้ะพี่
เป็นยังไงจ๊ะอังกาบแหมดูสิมาอยู่ที่นี่เนี่ยสวยจริงๆเลย
นี่อังกาบตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยสบายดีหรือเปล่าจ๊ะ
จ๋า ก็ต้องสบายสิจ๊ะ ก็เพราะว่าฉันนางกาบได้ผู้พี่ๆทุกๆคน คอยช่วยดูแลฉัน คอยช่วยเตือน ช่วยสั่งสอนฉันนางกาบ ยังไงฉันก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
ถ้าอย่างนั้น ดีแล้วอังกาบทำตัวดีๆอย่างเงี้ยก็ดีเพราะว่าเผื่อองค์พระเจ้าเสือไทยเนี่ยเกิดชอบขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมพวกพี่ด้วยนะ
เนินมาแล้ว
อ้าว มานั่งคุยอยู่นี่เอง
อ้าว
มานั่งด้วยกัน
ตา
ไปไหนมา
สิจ๊ะ
มหาตั้งนานเนี่ย
ล่ะ
นี่วันนี้มีข่าวดีจะมาบอกด้วยแหละ
ข่าวอะไรวะ
ข่าวอะไรฮะ
อ้าวก็บ้านท่านออกพญาเดชา มีหนุ่มบ้านนอกมาสองคนหล่อด้วยนะเว้ย
แล้วมึงรู้ได้ยังไงว่าหนุ่มบ้านนอกอะหล่อ
เอ๊ะ
เฮ้ย แต่อันนี้หล่อจริงๆ
นี่จะบอกอะไรให้นะ ขนาดพ่อกูสองคนอยู่บ้านนอกยังไม่เห็นหล่อเลย
นี่มันพ่อก็เธอนี่
เออ เนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กที่พวกนี้ก็เหมือนกันไม่เคยจะห้ามจะปรามกันเลยเป็นเด็กเป็นเล็กแล้วมาดูอะไรผู้ชายฮะมันดีซะที่ไหน
ทำไม นี่เธอไม่ไปก็ดีแล้วเพราะถือไปเขาก็ไม่เลือกเธอหรอก
ทำไม
ใช่
เพราะทำไมรู้ปะ
ใช่ ทำไม
เพราะเธอนี่หน้าแก่กับเพื่อน
อุ้ย
นี่พี่
ถูกไหม
พอได้แล้วเลิกทะเลาะกันได้แล้วพวกพี่จะไปไหนกันนะ